พากันนั่งเฝ้ากองข้าวบ่เท้า <laughs> นั่งนบเอาอยู่ว่าปีหน้าได้หลายกองง่ายๆกว่านี้บ่ พากันนั่งนบอานาให้ได้หลายกว่านี้ว่าชัด พี่น้องเอ้ยพากันนั่งเฝ้ากองข้าวใหญ่ได้นี่นะโอ้โห เต็มอยู่ ฟาร์มข้าวเนาะเพิ่นนั่งเฝ้ากองข้าวใหญ่ คนก็หลายหลายเนาะโหมากหน้าหลายตาเด้อมานี่นะมาทำบุญ เมื่อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืม สาธุบุญไปนำกันเด้อพี่น้อง
เนาะ นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังมองเห็นความสำคัญเนาะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ตอนสีเศร้าๆพี่น้องเลย
ในการศึกษา เนาะพัฒนา วัดวาศาสนาเนาะให้ขับเคลื่อนเนาะ
มาพากันสารวนอยู่อนาพาม
เจริญรุ่งเรืองเนาะ
แต่งผ้าเข่าคือเก่ามานี่ก็ได้
ก็มีการปากการเว้าเนาะ
นี่
เพิ่นก็ได้ประกอบหลายอย่างเนาะทั้ง
แต่งผ้าเข่า
เหือแห้งแน่เนาะ เมื่อคืนนี่ก็จนแจ้งเนาะ แล้วก็หลายๆภาคส่วนหลายๆศรัทธาญาติโยมเนาะ ถึงได้เอ่ยชื่อไปแล้วหรือบ่ได้เอ่ยชื่อก็แล้วแต่เนาะญาติโยมขอโทษขออภัยเนาะ บ่ได้จำ
ใส่ซ่อนใหม่บ่ใส่ซ่อนผ้าใหม่บ่
ชื่อว่าซั่นเนาะ บ่ว่าบ่หมดว่าซั่นเนาะบ่ทั่วบ่ถึงเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะก็ขอ แสดงความชื่นชมเนาะอนุโมทนาเนาะนำทุกท่านทุกคนนั่นแหละเนาะ ที่เวียกงานของพวกเฮาเนาะที่ศาสนาของบ้านเฮาเนาะ วัดวาศาสนาของพวกเฮาเนาะ ดำเนินเนาะ
ก่อยรอบมาเพชร
มาได้ถึงวันนี้เนาะก็ได้มาจากศรัทธาคนญาติโยมนั่นเนาะ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ บรรพบุรุษของพวกเฮาเนาะเพิ่นได้ฝากไว้ว่าซั่นเนาะ คุณงามความดีเนาะ เพิ่นสร้างมาได้แบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นบุญเนาะเป็นบุญของบ้านเฮาเนาะ
มาแต่งผ้าขาวพี่น้องเลย
มีแต่เฮาที่สืบทอดเนาะ
เดี๋ยวนี้นะวางแน่แล้ว
เฮาที่ดำรงอยู่ดำเนินไปแบบใดเนาะ
วางแน่แล้วมา
ให้มันสอดคล้องเนาะ ตามสภาพความเป็นจริงหรือว่าให้มันเจริญรุ่งเรืองการรุ่งเรืองไปเนาะ
เปิดคลิปพี่น้องเลย ทักทายพ่อแม่ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ
ใส่เล็กใส่น้อยตามกำลังศรัทธาเนาะ ที่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะบ้านเฮาก็เป็นบ้านหนึ่งเนาะ ที่มีความสามัคคีเนาะ มีความเมตตากรุณาเนาะ เป็นบ้านที่มีคุณงามความดีอีกบ้านหนึ่งเนาะก็ถือว่า บ่แพ้บ้านอื่นแล้วตัวญาติโยมเนาะ ก็มีความเจริญรุ่งเรืองหลายแนวในบ้านเฮาก็ได้เนาะ ก็เว้าเรื่องความเจริญก็หลายเนาะมีช่องยูทูบเบอร์ก็หลายว่าซั่นเนาะ
มาทำบุญพี่น้องเอ้ยทำบุญแบบต่อเนื่องแต่เมื่อวานนี้
ในแต่ละงานแต่ละงานก็ถือว่า มีการถ่ายทอดสดบ่เนาะ มีการลงสายวิดีโอบ่ ลงช่องโซเชียลเนาะ
ใส่ลายแท้
ยูทูบเนาะก็ถือว่าไปไกลแล้วได้วัดวาศาสนาของเฮาเนาะเป็นญาติโยมเนาะ ก็เพราะว่ามีหลายช่องเพิ่นมา โปรโมทก็ว่าแม่นเนาะเพิ่นมาให้ความศรัทธาเนาะ นำศรัทธาจากต่างประเทศแน่ประเทศไทยเนาะประเทศ
น้ำ เขาบ่ได้เอาน้ำมาใส่บ่สะเพชรเอาบ่นะ
สหรัฐเนาะหล ประเทศมาช่วยเหลืออุปถัมภ์พระธาตุเนาะ เป็นต้นก็แม่นออก
พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาแต่งผ้าขาวพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้ว20 กว่าผ้าพี่น้องเลยหรือว่า20 กว่าผ้าเนาะ เพราะว่าครูบาเพิ่นก็มาแต่ หลายบ้านหลายซองหานาเนาะก็เลยได้แต่งผ้าขาวสีละลายในพี่น้องเลย
22บ่หรือ23เฮ้ย
เข้ามาพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมมาอุปโมทนาอาบุญน้ำกันพี่น้องเลย มาสาธุอาบุญน้ำกันเด้อเนาะ บรรยากาศตอนสีเช้า อยู่ที่วัดศรีบัวบานตามเคยพี่น้องเลยเมื่อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะมื้อทำบุญมื้อสุดท้ายก็คือ ตักบาตรมานี่นะตักบาตรแล้วก็ถือว่า แล้วจบพิธีเนาะ
จะได้ประชาสัมพันธ์
เอาไปเลยแม่นบ่
ตอกย้ำเติมว่าท่านเนาะถึงบรรดาญาติพี่น้อง
เอา ถ้าเพิ่นเอิ้นเพิ่นแหละ
เมตตารักษาว่าท่าน พากันผูกถวายของพวกเรา แต่ละเฮือนแต่ละท่านแต่ละครอบแต่ละครัว กาเกียร
พากันนั่งเฝ้าผ้าเข่าพี่น้องไงบ้านนี้นะ แต่งแล้วแล้วล่ะพากันนั่งเฝ้าผ้าเข่า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ในเด้อทางนั้น ทางด้านนั้น ก็สบายดีคือกันพี่น้องเอ้ยทางหลัง อันนี้นะ มีแต่พี่น้องเดียวกันเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ถัดไปก็แม่น เมียในบ้านเพิ่น <laughs> ถัดไปก็น้าสาวเลย มาทำบุญนะบุญน้ำกันเด้อมื้อนี้นะมื้อสุดท้ายแต่เมื่อวานนี่ ผ้าเข่ากับสีละลายแน่พี่น้องเอ้ย มีแต่ผ้าใหญ่ๆ
จักแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา พุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง อหังยาจามิ บินดายะ ตาถา เทพาทิขัง เทพาโภสนัง เทพาสุขังภวันตุโน พุงขาทั้งหลาย ย่อคันเข่าขึ้นเหนือหัว ขอใส่บาตรแก่พระสงฆ์เจ้า เพื่อให้เป็นทาน เพื่อส่งไปถึงดวงวิญญาณ ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย หมายมีอุปชาอาจารย์เป็นต้น และบิดามารดา พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวนา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทุกตัวนา ที่ได้มรณภาพไปก่อนแล้วนั้น ย้อนว่าเป็นทุกขาเวทนา ซึ่งผลกรรม ยังบ่พ้นบ่ฟู ขออัญเชิญเทพบุตรเทพดาผู้มีฤทธิ์จงไปบอกให้เข้ามารับเอาของกินของทานทั้งหลายเหล่านี้ อนุโมทามิ สาธุ พุทธัญจา ธัมมัญจา สังฆัญจา สัทธัมมเทสนานิยาจามา ทุติยมปิ พุทธัญจา ธัมมัญจา สังฆัญจา สัทธัมมเทสนานิยาจามา ตติยมปิ พุทธัญจา ธัมมัญจา สังฆัญจา สัทธัมมเทสนานิยาจามา
เยนะ กัมมะปะยันโต อิโทปะเทสา วิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ โลกา
ใช้กระสอบเพิ่นซื้อมากินนี่จ้ะ
ไปจักได้กระสอบไปใส่
บ่เห็นแต่ว่ายางเอาไว้เนาะ ยางกินใหญ่เนี่ย
มื้อนี้มาทำบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้มีทางครูบาที่เดินทางมาแต่ทางฝั่งไทยก็หลายได้พี่น้องเอ้ย หลายองค์อยู่เนาะ เพิ่นมาก็ได้ แม่ออกก็มา พ่อออกก็มีได้พี่น้องเอ้ย <laughs> หลายผู้หลายคน
สันบ่
อ้าว อยาก
แม่น
อันนั้น
มันเหี่ยเลย ปิวโลด
จนปิวเนาะ เงินก็ได้
ตกอยู่ดอกบ่บาปดอกคนเรานี่อาบไปแล้ว
แรงมันหลายของขน้อย
มันหลายเนาะเรือโลดเรือตกลงไป
นี่ยังรออยู่พี่น้องเลย
ใส่จุ่มเบิดแล้วอันเดียวกัน เออน้องกันเบิดเลย
มานั่งต่อพี่ก่อน มาต่อกัน
เพิ่นบ่อันน่ะเพิ่นญาติเพิ่นบ่ไปทางนั้นล่ะเนาะ
เพิ่นบ่ไปเลย สบายดี
เลย สบายดี พี่น้องเลยเตรียมพร้อมเอามาเป็นซามเลยเนาะ
สาม
เออ
เครื่องใส่บาตรลายเครื่องทานลาย ใส่โอ้ใส่ขันมันเรือ
ต่อเลยต่อแถว
ต่อแถวไปแล้ว เอาเพิ่นบ่ไปดอกทางพุ่นเนาะ ก็เป็นนั่งอยู่พุ่นนะ
มาทำบุญเมื่อสุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่วัดศรีบัวบานเนาะงานบุญประจำปีงานบุญกองข้าว ตอนนี้ก็ทางครูบาเพิ่นก็กำลัง บิณฑบาตอยู่พี่น้องเอ้ย คนก็สีละลายแน่เนาะ
มันหลาย
เตรียมรอใส่บาตรพี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลายเนาะโหมากหน้าหลายตาเด้อมานี่นะมาทำบุญ เมื่อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืม สาธุบุญไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ งานบุญของเขางานบุญประจำปีอยู่ที่วัด ศรีบัวบานบ้านโคกประวาย <laughs> เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้ก็มี หลายคู่หลายคนมาทำบุญ
หลายคนแล้วทำบุญทำทานเว้ย
อันหลานสาวคือเห็นไปโรงเรียน
อันนั้นแล้ว
บอกหลานไปโรงเรียนหน่อยเด้อ
บอกอยู่
สองคนน่ะ
โอ้ยลูกไปนะกวนลูกเอ้ยไปแน่วะ
เดี๋ยวพี่น้องเลยมีทาง ไม่ออกเพิ่นเดินทางมาแต่ทางฝั่งไทยเนี่ยก็มีได้มานี่นะ แล้วก็มีทางยาปู
ฝั่งลาวมีเมื่อไหร่
แม่น พี่น้องสองฝั่งโค้งทำบุญร่วมกันวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยลาวไทยเนาะ พี่น้องที่เดินทางมาแต่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวมาทำบุญร่วมกันเด้อ เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเลย
กับเขา
ปีนี้ถือว่าใหญ่สมควรอยู่เพราะว่ามีกองบุญหลายหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ใส่บาตรใส่ถุงเลย น้ำใส่ถุงก็ได้
กองบุญมีทั้งหมดนะมีอยู่ 8กองพุ่นล่ะเนาะ
ขนมกับเงิน ใส่บาตร
เมื่อคืนนี้แจ้งบ่แม่
บ่
บ่แจ้งบ่ รับก่อน
ถึงเมื่อน้อยหนึ่งกับแม่โตได้ตำหลังติ
<laughs>
ถึงตั้งก่อนตั้งก่อน หลวงปู่
หลวงปู่ที่เดิน มาก่อนนี่เป็นหลวงปู่ที่ค่ะมาแต่ฝั่งมุกดาหารเด้อพี่น้องเอ้ยมาแต่ทางฝั่งไทยเนาะ ภาพบรรยากาศ ใส่บาตรตอนเช้าอยู่ที่วัดศรีบัวบานบ้านโคกประวายเด้อเนาะ
โอ้ยจะดูดิบักเนามึง บุญก็เลยก็บาปเมียเจ้าก็แล้วตก บ่ได้ ได้บุญเมียเจ้าจะ ได้บุญเหรอ
นั่นแหละ เฮ้ย
เอาแล้วเฮ็ดบุญเนาะ บุญเนาะ มีบุญ เออ มีใจใส่มีอกอิ่มใจเด้ รู้สึกเบิกบาน รู้สึกสบาย มีเฮ็ดชั่วเด้ เฮ็ดบุญ เฮ็ดชั่วแล้วมีความทุกข์ วานนี้เดี๋ยวผู้ใดได้มาฟังธรรมทานก็คือ เปิดเวินเปิดเวินเถอะเนาะ
ลุงสหายเนาะทาง ผู้ภาวนาเนาะ ทางพระอาจารย์ อ้าวแม่เพิ่นบอกเลยอยู่ได้แล้วเฮ้ย เห็นจักน้อยแล้วเนาะเป็นข้อคิด ขอมีความใจจิตใจเนาะ ในการจะเป็นแสวงบุญบ่หรือว่าในการปฏิบัติธรรมเนาะ การไปสถานที่ต่างๆเนาะของครูบาอาจารย์เนาะ
ฮัลโหล บัดนี้ พากันหันหน้าเข้ามาเนาะพี่น้อง ยาประเสริฐผู้ทะลงพาอัฐจีวร มาถึงด้วยบริวารอนาการผู้ขานนมนิ้วยอทาวายีนาอมหกัง อีมังมิงจังพิโพพิพัง อาชนะนังนานาปริคลังภิกขุตัสเสวเทมาทุติยัมปีสีสีวิวิจิตตวิวรอเนกาสีสวัสดีไมตรีจงมีแก่ ญาสอนญาของญาจัน
พี่น้องเอ๋ยตัดภาพออกมาทางนี้นะ นั่งเฝ้ากองเข่าบัดนี้เนาะ เอ้ย ถ้ากันนั่งเฝ้ากองเข่าบ่เท้า <laughs> นางนกเอาอยู่ว่าปีหน้าได้หลายกองใหญ่ๆกว่านี้บ่ ถ้ากันนั่งนบอานาให้ได้หลายกว่านี้ว่าชัด พี่น้องเอ้ยถ้ากันนั่งเฝ้ากองเข่าใหญ่ได้นี่นะโอ้โห เต็มอยู่ ฟาร์มเข่าเนาะเพิ่นนั่งเฝ้ากองเข่าใหญ่ พาเบิ่งน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาก็มีเวียกเนาะอยู่ทางบ้าน สิบ่ได้อยู่สุดน้ำเพลินดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหอดเวลาแล้วอยู่ทางบ้านก็ได้กองมากใหญ่นะ นี่เด้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยสิได้ขออำลาพาจากก่อน สิได้ขึ้นเมื่อทางในบ้านคูล่า ล่า เพิ่นให้ขึ้นพุ่นเบิดได้จุฮาวน่ะ เพิ่นให้ขึ้นพุ่นเบิดได้บ่ขึ้นดิ เอ้าสมาชิกกันเพิ่นให้ขึ้นไว้อะไรหั่นเด้อะ
ไม่ใช่ที่เขาเอาลงมาตลาดไปไว้มุมใด มุมใดใจใด
อันน่ะ เออ เอา 9 โมง 50 ปลายแล้ว ไป ขึ้นแล้ว
เห็นมีสองสามหน่วยว่าเอาลงตาราง
สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ เพราะว่าอยู่ทางบ้านกะ อันน่ะ เพิ่นให้ขึ้นฮ่วมอันน่ะเวียกหั้นนะพี่น้องเอ๋ย กะยังบ่ทันได้แล้วเทื่อเนาะ อยู่ทางวัดวาอารามก็ได้ ก็เลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งเบิดสู่อันน่ะขั้นตอนพี่น้องเอ๋ย ขั้นตอนเพิ่นเอิ้นขวัญข้าวหั้นนะเนาะ จั่งใดก็สิได้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน เอาไว้พบกันในอีกคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณ ขอขอบใจนำ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อันใดบ่สมมาพาควรก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ๋ย เอาไว้พบกันในอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สบายดี สวัสดี